ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับการตรวจเช็คสถานะรับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรนะกลุ่มที่หนึ่ง ก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลปี หกสอง หกสาม ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม สามารถเช็คสิทธิ์ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กดตรวจสอบหากได้รับสิทธิ์ให้รอรับเงิน ถ้าจะอุทธรณ์นะครับกลุ่มนี้อุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม สำหรับกลุ่มที่สองนะก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลปลูกพืชระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หกสาม สามารถเช็คเสร็จได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เริ่มเช็คได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ ใจเย็นๆหน่อยนะ ก็เป็นเว็บไซต์เดียวกันทั้งสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่สองนี่คืออุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม การยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ แปด หน่วยงานดังต่อไปนี้คือสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้าน เขตบริหารอ้อยและน้ำตาล หนึ่งถึงแปด และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลภาคที่ หนึ่งถึงสี่ สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดและสาขา และสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราคือเราอยู่กลุ่มไหนนะ เราอยู่กลุ่มไหนก็ยื่นอุทธรณ์กลุ่มนั้นนะครับ ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม นะสำหรับเอกสารประกอบการอุทธรณ์ก็ได้แก่ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าหลักฐานการมอบอำนาจ สอง คือแบบรับเรื่องอุทธรณ์นะ ตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายใน แปด วันนับตั้งแต่วันยื่นอุทธรณ์นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับของเว็บไซต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่รอรับเงินเกษตรกรได้รับเงินทุกคนครับ สวัสดีครับ